สบายดีพี่น้อง ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆ เด้อ ลงมาหน้านางหล้าอีกเด้อพี่น้องเด้อ มาเล่นบรรยากาศยามแลง อากาศพอดี แม่มอนเอาอันนั้นข้าวปุ้นน้ำป่นมาสู่เพิ่นกิน เพราะว่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นหลายเมื่อคืนนี่น้ำมันเหลือหลายเนาะ ก็เลยอุ่นไว้ แล้วก็ไปซื้อข้าวปุ้นโลหนึ่งมาให้เพิ่นกินเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวปุ้นมาส่งให้ละ
สบายดีพี่น้อง บรรยากาศคุณแม่ก็ลงมาเอาข้าวปุ้นมาสู่กินอีกแล้ว
ข้าวปุ้นน้ำป่น แล้วก็เอาติ๊บข้าวมาให้เพิ่น
ข้าวปุ้นเออ
ติ๊บข้าวเก่าอยู่เฮือนนั่นแหละ พัด เพิ่นนางอ้นนะ พัดมาให้เพิ่นใส่ข้าว เพิ่นบ่มีข้าวใส่ มีใส่ติ๊บ ใส่กระติก ก็เลย โอ้ มีติ๊บข้าวอยู่เฮือนนางอ้น ก็เลยพัดมาให้เพิ่นใส่ นี่สำสิใส่ ไปซื้อข้าวปุ้นโลหนึ่ง ไปตลาดแลงแล้วก็แล่นมาพี้เลย น้ำมันก็เอามาหมดเลย ยังฮ้อนๆ อุ่นฮ้อนๆ เลยน้ำหั้นก็ได้ กะปิเผ็ดดิบแม่เอามา ซอยเหยื่อกะหล่ำ เอาให้กิน เออ เหลือก็เอาเมือให้ทางเฮือนแหน่ เพราะว่ายังบ่ได้แว่ทางเฮือนนี่ เอามาให้เจ้ากินก่อน ออกไปจังสิแว่เฮือน เจ้าก็ถ้วยใหญ่มาใส่น้ำมันละลูก เออ ถ้วยใหญ่มาใส่น้ำมัน บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง จังซี่แหละ เถียงไฮ่เถียงนา อยู่แบบนี่ก็ดีไปแบบนึง อยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่อุดอู้เนาะ บ่ลักไล สงบดี อยู่นา เฒ่าตู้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  เอาเฒ่าตู้นางหวาน เฒ่าตู้นางหวาน เอ้ย บ่ได้ขนมมาฝาก นางอันนี้ก็ติดอยู่นี่ได้นี่ หมากับเจ้าเด้อพี่น้อง มาติดอยู่ได้นี่ บ่เมือเลยนี่ นางน้ำหวานนี่ ติดเฒ่าตู้ นางดุกดิกขันป่วยเด้อพี่น้อง ข้าวบ่กินเพิ่นท้องเด้อ เพิ่นท้อง ท้องแล้วเพิ่นบ่กินข้าว แบบเดียวกับคนเฮานั่นแหละ ท้องเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วบ่อยากข้าวเนาะ หมาก็คือกัน แม่มอนคิดว่า
ซื้อขนมมาให้กินก็บ่กินแม่
เพิ่นท้องนั่นแหละ เพิ่นบ่กินข้าวนี่ นางดุกดิกนี่ เพราะว่าเพิ่นซ้ำเลยเด้ เพิ่นท้องเลยเด้ คนเฮาก็คือกันแหละ ท้องเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วก็บ่อยากข้าว เหม็นข้าวเหม็นหยังคือกันแม่มอนตะกี้ได้ แม่มอนท้องตะกี้นั่น
กินเลยแม่ ขนมมันก็บ่กิน
ข้าวบ่กิน
ขนมก็บ่กิน
กินแต่กาแฟนม <laughs> ตะกี้โอเลี้ยง แต่ข้าสมัยแม่มอน กินโอเลี้ยง มื้อละถุงสองถุง ข้าวนี่โอ้ยบ่กินเลยแหละ สวยข้าวก็เหม็น ถืกอายข้าวนี่ แม่มอนท้องตะกี้นะ มันก็เป็นแต่บุคคลเนาะ คนเฮาก็บ่คือกัน การท้องคือว่านั่นแหละ
<laughs> สบายดีพี่น้อง ยามแลง กินข้าวปุ้นยามแลงพี่น้อง เอาเอฟซีชื่อหักไปทุกคนเนาะ ทั้งไทยและลาวต่างประเทศ มื้อนี้ก็คุณแม่ก็เอาข้าวปุ้นมาสู่กินพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้กินโดนแล้วแหละ ดีเลย
เอามาให้เพิ่นกิน แม่หมอนบ่ได้กินดอก ไปถอนฟันมาพี่น้อง ไปถอนฟันมื้อเช้านะ ยังกินยังบ่ได้ ปวดแข้ว แข้วมันแตก
กินบ่เบิด
แข้วแตก เออ ขอยงืดแข้วข่อยแตก
อย่าไปหยำยัง
มันผุ แตกเคิ่งเลย หมอถอนออก ไปคลินิกมื้อเช้า มาพี่น้องกินข้าวปุ้นนำนางหลาเด้อจ้า เฒ่าน้อยเพิ่นนั่นไปเบิ่งงัวพุ้น เลาะเบิ่งงัว ไปไล่งัวลงมา จักหน่อยเพิ่นมาเพิ่นกินนำหลัง ใส่ติ๊บใส่เขาแล้วบาดนี้ <laughs> สบายดีพี่น้อง ไปซื้อข้าวปุ้นโลหนึ่งตลาดแลงก็ออกมาพี้เลย ยังบ่ทันได้แวะเฮือน เอาข้าวปุ้นลงมาให้นางหลากินก่อน เมือไปจั่งสิแวะ
เขาให้ราคาถืกบ่แม่ ต้นเท่าไหร่นะ แบะฮะ คือนี่มันว่า
จักแล้ว เขาก็บ่ฮู้
นี่มันว่าเขาตัวบักใหญ่ยังมีแต่ 2,000 บาทหนึ่ง แม่เถิก แม่ใหญ่หรือว่าเถิกใหญ่อะ
2,000 ก็ล้านปลาย เขาซื้อตัวละล้านนะแบะนะ เขาจะขายเอาทุนเขายา ก็อยากเวลาเลี้ยงนะพี่น้องยาก ขายแม่กับลูก ให้เขาเอาไปเลี้ยงเอาลูกมัน เมื่อยขี้คร้านเลี้ยง เลี้ยงอยู่เฮือนก็เพิ่นกินหั้นกินนี่ เฮาบ่มีสถานที่ปล่อย ปล่อยมันบัดไปไกลนะ
ปล่อยเสียอะไรพี่น้องเอ้ย
ปล่อยแล้วก็นำหมู่น่ะกะถ้าบ่นปล่อยก็ไปนำไกลๆหนึ่ง พาลูกไป หมวยนำมัน คันเฮาสิผูกจำเจอยู่แต่ในเฮือน พามันสิจ่อยบาดนี้นะ แบ้มันกินอันใหม่ไปเรื่อยๆ เฮาต้องไปตัดคดใหม่แบบใหม่มาให้กินตลอดนะ มันก็ไหว เดี๋ยวจะไปตัดอันนั้น เดี๋ยวไปตัดอันนี้มาให้กินอยู่ค่ะ ขี้คร้านยา ขี้คร้านเลี้ยง บ่เลี้ยงเลยสัตว์
เลี้ยงอะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หั่น กินเจ้าถือกับตัวนั้น
เลี้ยงไก่ดีกว่า มันเขี่ยหากินเอง ตื่นมื้อเช้าหว่านข้าวให้กินจบ โอเค สบาย แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
สาวนอมเป็นคนเฮ็ด นางนอมเฮ็ดนำข้าวปุ้นนะ แซ่บ ข้อยก็กินสองจานพุ้น แซ่บ ข้าวปุ้น โล12,000แหละ ขึ้นราคาแหละ ยังก็ขึ้นราคาหมดทุกอย่างขึ้นราคาหมด มีบนโต๊ะนั่งกินเลยสบายบาทนี่
เป็นน้ำเม็ดอัน
เออ
ทางนั้นออกนำ
มีบนโต๊ะกินข้าวกินหยังเลยสบายแล้วบัดนี้บ่ได้ขึ้นเที่ยงก็ได้ กินบรรยากาศสดใสเลย นั่งกับแป้งจิบดีก็นั่งได้เห็ดจิบดีเห็ดใหม่ห่านแล้วนะ
ยังไม่เห็ด
แป้งใหม่ มีห่มคุ้มคามบนนั่งกินเย็น เราจะไปอุดแขวหมอว่าอุดก็ได้ มันเป็นแขว มันเป็นวาง มันเป็นวางแขวแล้วเพิ่นบ่อุดให้อุดก็เจ็บคือเก่าเพิ่น เวลาเรากินอาหารเข้าไปแล้วมันเข้าไปนะ
อืม
มันเข้าไปแล้วมันเจ็บปวดปะนี่ หมอเพิ่นว่า พอว่าจะไปอุดหมอว่าอุดบ่ได้มันเป็นวางแขว อุด
มาแบ่งแกงมาให้ฮะ เหี่ยวแตกมันก็เข้าไปอยู่นั่นแหล้ว มันก็
บ่โตนั้นถอนออกแล้วตอนนั้นว่าตัวหนึ่งตัวหนึ่งอีกเดี๋ยวนี้อยากอุดตัวนี้นะมันอุดให้บ่ได้ เวลาเรากินหันกินนี่นะมันเข้าไปนะ มันปวด
มันจะบ่ตกจากมือ มันยังสิตกมาอีกบ่
วันน่ะล่าไข่อะไรเนี่ยมันมาแต่ไสนี่
หลายแฮะ
วันมาแต่ไหนผู้ที่กระโดดใส่ มันยังสิงัวสิควาย
อืม มันมีงัวมีควายเด้
มางัว วันนี่มางัว
นอนก็นอนบ่ได้นอนก็เว้นค่ะ กลางวัน
ต้มหน้าต้มตาไปสิ
อืม
ตั้งแต่ข่อยบ่มักสิแมงวันบ่ว่าอยู่ไสมีมัดตัวที่
เป็นว่าเขากลางหมุงกินบ่
มีอยู่ทุกหม่องเลย
แบบว่าแนวกวบบักใหญ่นี่แม่ กลับไปกินอยู่ในมุงเลย แต่คือบ่อึ้งค่ะ
กินดังกวบอ่ะ
อืมเฉาะไปยังหรอวะ
เอามือให้พวกนั้นทงหนึ่ง
มาเอากระเจียวอันไปหาหน่อไม้ต่อหามาหาหน่อไม้ก่อนนะ
มื้อใดมื้อนี้
เฮ็ดหน่อไม้ชมนะคุณว่า มันสิเบิดแล้วบ่หน่อไม้ในกระปุกนะวะ
เฮ้ยมันเขาเห็นไว้มันก็ได้ ตำใส่มะเขือมะเขือกิน
หามาโลดทำเบ้ยมึงจะให้กูเฮ็ดหน่อไม้ทุงนะ กูบ่มีเวลาไป ทำเจ้าขึ้นไปเห็นเพิ่นนะก็ บอกให้เพิ่นมาช่วยอ้ายเพิ่นเริ่มอื่นตัดไม้ มีเงินใจซื้อยาสูบมันหาแล้ว
ตัดไม้บ่มื้ออื่น
ให้เขาจันหาเขาจันหา
อืม
ผักสามมื้อ
แล้วแล้วเฮ็ดทานเตาอบบ่ อืม เจ้าก็คันพ้นชนเช้าตกก็เฮ็ดเลยเขาลงเตา ทานคายทานอึดไปทานแพงเลยนี่ ต่อปูน20,000เลยนะ
บ่
เสียงทองขายนะ ทางแบงค์เช่าหาเขาขายออก เขาคือข้าวเขาขายเช่าหาคือทางแบง ไปซื้อทานทางแบงดังสองสอบ50,000เลย
เราไปแวะถามอันนี้หน่อยเดียว
แพงทานแพงอ่ะ
ตอนอันนี้นั่นเขาขี้ด้าน
เขาขี้เลื่อยฮะ
มันก็มือยาวมัน2 เมตร 3 เมตร
เขาขี้เลื่อยในทานงาม
ต้องใช้มือแล้วก็ขัดแหละ
อ้าวคลิปนี้กะแม่หมอนลาคนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ช่อง แม่หมอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า
บายพี่น้อง
บาย
มันฮ้อนกินยังกันหันเนาะแม่
ห่อนเอ้ามันเอ้า